ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ตามที่กองทัพบก ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างสุขภาพของกำลังพล และครอบครัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลและครอบครัว ได้ตระหนักถึงประโยชน์ของการดูแลสุขภาพร่างกาย น้ำตาลสุรินทร์จำกัด และบริษัทไฟฟ้าสุรินทร์จำกัด เป็นจำนวนเงิน 1,400,000 บาท โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่บริษัทศิลปนันท์สุรินทร์จำกัด บัดนี้ อาคารดังกล่าวได้ดำเนินการไฟฟ้าสุรินทร์จำกัด ได้กรุณามอบป้ายโดมอเนกประสงค์ให้กับมณฑลทหารบกที่ 5ปรบมือด้วยครับ กรรมการแข่งขันแบดมินตัน
ตรงนั้นยังไม่มีโดม
เอาไปเรียบร้อย ครับ
ก็ใช้แค่เต็นท์
ครับ
ครับ ก็พ่อต้องการให้ครอบครัวเขาได้มีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
ก็วันเข้าไป
ครับ แล้วก็ตอนเย็นๆนะครับก็จะมี
นี่ตอนนี้สร้างโดมเสร็จแล้วฮะนี่สร้างเสร็จแล้ว
บุตรหลานของกำลังพลและครอบครัว ครับ
ก็ ครับ
ตอนที่ ค่ำๆใช่ครับก็จะมีไฟเพื่อให้ความสว่างครับเดี๋ยวก็จะเล่นกันถึง กลางคืนกันทุ่ม 2 ทุ่มนะครับนอกจากนี้เวลาเช้านะครับก็ มีกิจกรรมการตักบาตรทุกเช้าจะตักบาตรที่บริเวณนี้ครับ ที่เชิญ
ที่ได้ชมนี้นะครับนะก็เป็นการนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกีฬา แมตช์พิเศษนะครับ ของครอบครัวของร้อยเอกประวันกับน้องม่อนครับ ก็ต่อไปก็ให้นักกีฬา
อ๋อไม่เป็นไร สู้ใหม่
ก็ จริงๆผมชอบกีฬาฮะ ก็ทางผบ.บอกว่า อยากได้โดมเพื่อ เล่นในร่มได้บางอย่าง ก็เลย คิดว่ามันก็ดีนะก็เลยสนับสนุนว่าควรจะมีสถานที่ให้เขาออกกำลังกาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอะนะกำลังคนจะได้แข็งแรง
ทางหน่วยมณฑลทหารบกที่ 5 ก็มีความ ยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็ขอบพระคุณทาง บริษัทน้ำตาลสุรินทร์เป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณามอบ โดมอเนกประสงค์ให้ ซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของหน่วยก็คือ เราต้องการให้เด็กที่เป็นลูกหลานของกำลังพลในครอบครัวนั้น ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างน้อย 3 อย่างก็คือ 1 ก็คือ ช่วยพ่อแม่ทำงาน 2 ก็คือได้เล่นได้ออกกำลังกาย แล้วก็ 3 ก็ ตั้งใจในการเรียนหนังสือตามหน้าที่ของเด็กนะครับ นั้นก็ถ้าองค์ประกอบเหล่านี้สมบูรณ์เนี่ยเด็กก็จะเป็น เยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ